วันนี้จะพาฝึกโยคะไหว้พระอาทิตย์ง่ายๆสำหรับผู้สูงวัยผู้ที่น้ำหนักเกินผู้ที่เจ็บเข่าหรือข้อมืออุปกรณ์นะคะมีเสื่อโยคะแล้วก็บล็อกโยคะค่ะเริ่มกันเลยนะคะ นั่งขัดสมาธิ ม้วนไหล่ไปข้างหลังให้คลายๆก่อนแล้วค่อยๆยืดหลังตรงหลับตาลง ผ่อนคลายใบหน้าค่ะ ผ่อนคลายบ่าไหล่ หายใจเข้าลึก ออกยาว เข้าลึก ออกยาว เข้าลึก ออกยาว แล้วลืมตาช้าๆหงายฝ่ามือข้างลำตัวค่ะหายใจเข้าวาดศอกแขนขึ้น หายใจออกฝ่ามือประกบค่อยๆลดมือลง หายใจเข้าวาดศอกแขนขึ้น ฝ่ามือประกบค่อยๆลดมือลง อีกครั้งหายใจเข้าวาดศอกแขนขึ้น ฝ่ามือประกบหายใจออกค่อยๆลดมือลง จากนั้นค่ะให้เราส่งมือของเราเหยียดแขนออกไปกระดกข้อมือเล็กน้อยแล้วค่อยๆหมุนไหล่ม้วนไปด้านหลัง กระชับท้องค่ะ รับรู้ข้อไหล่ของเรา หมุน คล้ายๆกับเรายักไหล่นะคะแต่ว่าเราม้วนมันไปข้างหลังด้วย จากนั้นค่ะให้เราม้วนกลับอีกทางหนึ่งคือม้วนไปข้างหน้า โอเคเพียงพอแล้วค่ะให้เราประสานฝ่ามือ เป็นกำปั้นหลวมๆหมุนเบาๆ จากนั้นค่ะประสานฝ่ามือผลักฝ่ามือดันขึ้นท้องฟ้าเลยหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลาย หายใจเข้าค่ะวาดแขนขวาขึ้น หายใจออกมือซ้ายวางพื้นเลื่อนมือซ้ายไปไกลนิดนึงก้นขวากดพื้นไว้หย่อนศอกซ้ายลง รับรู้สีข้างขวา หายใจเข้าคืนกลับมาวางมือขวาวาดแขนซ้ายขึ้น หายใจออกเอนตัวไปทางด้านขวา หายใจเข้าคืนกลับมายกสองแขนขึ้น หายใจออกเอนซ้ายอีกรอบหนึ่ง หายใจเข้าคืนกลับยกแขนซ้ายขึ้น หายใจออกเอนขวา หายใจเข้าคืนกลับยกสองแขนขึ้นค่ะหายใจออกซ้ายหันมือขวาวางที่เข่ามือซ้ายทำถ้วยวางด้านหลัง สลับข้างหายใจเข้าสองแขนยกขึ้น หายใจออกขวาหัน อีกหนึ่งครั้งหายใจเข้ายกสองแขนมาด้านหน้าหายใจออกซ้ายหัน หายใจเข้ายกสองแขนมาด้านหน้า หายใจออกขวาหัน ยกสองแขนมาด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดมือลง จากนั้นค่ะให้เราเปลี่ยนท่า นั่งทับส้นเท้า กระชับท้องหลังตรง มือวางที่หัวเข่าถ้าใครรู้สึกว่านั่งทับส้นเท้าแล้วเจ็บเข่านะคะให้เอาบล็อกมาลองตรงก้นแบบนี้ ม้วนไหล่ไปข้างหลังเหมือนเดิมค่ะมือวางไว้ที่หน้าตัก หายใจเข้าค่ะให้เรายื่นพุงไปข้างหน้าแอนอก เชยคางขึ้น หายใจออกค่อยๆกระชับท้องโค้งโก่งหลังสูบท้องสะดือเก็บคาง หายใจเข้าค่ะแอนหลัง ผายไหล่เปิดออก หายใจออกโค้งหลัง อีก3ครั้งหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก อีกรอบเข้า แล้วออก จากนั้นเปลี่ยนท่าค่ะเอาบล็อกออก แล้วค่อยๆลุกขึ้นมายืน ยืนที่หัวเสื่อวางบล็อกของเราไว้ข้างหน้านะคะ เท้าของเราขนานกันฝ่าเท้าชี้ตรงค่ะ ม้วนไหล่ไปข้างหลังม้วนก้นกบลงกระชับหน้าท้องมองตรง หงายฝ่ามือไปข้างหน้า รับรู้การยืนตรงนี้ก่อนให้กดนิ้วโป้งเท้าลงไปด้วย ให้ขอบเท้าด้านนิ้วโป้งทำงานด้วยกล้ามเนื้อขาหนีบด้านในทำงานด้วย หายใจเข้าว่าสองแขนหาเพดาน หายใจออกค่ะ ค่อยๆฝ่ามือประกบล้มลง อีกหนึ่งครั้งหายใจเข้าว่าสองแขนหาเพดาน หายใจออกกระชับท้องค่ะ พับจากข้อสะโพกตรงนี้ ขาตึงหย่อนเข่างอเอาไว้ก่อนเลย แล้วเอามือไปจับที่บล็อก ทิ้งศีรษะหดท้องลง ขาตึงมากนะคะ ให้เรางอเข่าหน้าท้องติดหน้าขา ไม่เหยียดขาแล้วโค้งหลังแบบนี้ หายใจเข้าลึกค่ะ ค่อยๆเหยียดแขน แล้วกระชับท้อง เชิดอกยืดแนวหลังยาวๆ หายใจออกเลื่อนบล็อกของเรามาข้างๆฝ่าเท้า ถอยเท้าขวาไปไกลๆ เฉียงเท้าขวา 45 องศา งอเข่าซ้ายค่ะ แล้วหายใจเข้าค่อยๆกระชับท้อง ยกตัวขึ้นมา เอามือจับที่ต้นขาก่อน แล้วยกก็ได้หรือว่ายกขึ้นมาเลย หายใจต่อตรงนี้ค้างไว้ 5 4 ใครไหวยก2แขนขึ้นค่ะ 3 2 1 ค่อยๆวางมือที่พื้น หายใจต่อเนื่องไปเลยนะคะ ก้าวขวาคู่ซ้าย ถอยเท้าซ้ายบ้างค่ะ เฉียงเท้า 45 องศา ขยับขยับ งอเข่าขวา หัวเข่านะคะ ไม่เลยข้อเท้า อยู่เหนือข้อเท้าแบบนี้ แล้วค่อยๆกระชับท้อง ใช้แรงขาทรงตัว มือวางที่หน้าตักยกตัวขึ้นมา แล้วหลังตรง หายใจเข้าว่าสองแขนขึ้น หรือจับเอวได้หมด ค้างไว้ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าลึก1ที หายใจออกวางมือ ก้าวซ้ายคู่ขวา เท้าขนานกันเลื่อนบล็อกไปข้างหน้า หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกกระชับท้องงอเข่าหน้าท้องติดหน้าขาพับตัว หายใจเข้าเชิดอกก่อนกระชับท้องวาดสองแขนหาเพดาน หายใจออกพับท้องติดหน้าขามือจับที่บล็อกทิ้งศีรษะลง หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกเลื่อนบล็อกมาทางฝ่าเท้าถอยเท้าขวา งอเข่าซ้ายเหนือข้อเท้าแล้วยกตัวขึ้นมาหายใจเข้าทำนักลบหนึ่งวาดสองแขนขึ้นทำเหมือนเดิมเลย หายใจออกวางมือ ก้าวขวาคู่ซ้าย ถอยซ้ายไปข้างหลังงอเข่าขวา กระชับท้องยืดหลังหายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นอย่าลืมกระชับก้นซ้าย หายใจออกวางมือ ก้าวซ้ายคู่ขวา เลื่อนบล็อกไปข้างหน้าแล้วหายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกลดมือลง รอบ3หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกพับตัว มือจับบล็อกหน้าท้องติดหน้าขางอเข่า หายใจเข้ายืดหลัง เชิดอกกระชับท้อง flat back หายใจออกวางมือที่บล็อกก้าวขวาไปด้านหลังเฉียงเท้าขวา งอเข่าซ้ายดีๆ ทรงตัวดีๆ แล้วหายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกวางมือ ก้าวขวาคู่ซ้าย ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังงอเข่าขวา หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกวางมือ เลื่อนบล็อกไปข้างหน้าก้าวซ้ายคู่ขวา จัดเท้าดีๆ หายใจเข้ากระชับท้อง flat back หายใจออกงอเข่าหน้าท้องติดหน้าขาพับตัว แล้วค่อยๆยืดต้นขาทีหลัง หายใจเข้าค่อยๆประคองตัววาดสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆลดมือลง รอบสุดท้ายหายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกพับตัววางมือที่บล็อก เข้า flat back ออกวางมือถอยขวา ออกค่อยๆเลื่อนบล็อกมาด้านข้างเพื่อค้ำยันถอยขวา งอเข่าซ้ายหายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกวางมือที่บล็อก ก้าวขวาคู่ซ้าย ถอยซ้ายไปข้างหลัง งอเข่าขวาหายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกวางมือที่บล็อก ก้าวซ้ายคู่ขวาเลื่อนบล็อกไปข้างหน้า จัดเท้าหายใจเข้าเชิดอกกระชับท้อง หายใจออกงอเข่าหน้าท้องติดหน้าขาพับตัว หายใจเข้ากระชับท้องวาดสองแขนหาเพดาน หายใจออกค่อยๆลดมือลง เป็นโฟลว์ง่ายๆที่จ๋าดัดแปลงมาให้สูงวัยฝึกได้ค่ะ ลองไปฝึกดูนะคะ ใช้เวลานิดเดียว แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ